สนับสนุนโดย
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เราก็ได้เชิญไบซันเดนชัมบูมาที่เมืองไทยแล้วครับ Hello, how are you?
ครับผม Hey, I'm good, I'm good. เอ้
สวัสดีครับ
ครับผม Hey, you are Jaka Sukasen.
<laughs> ใช่
เราจะมาทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ก้านคือทั้งหมด
<laughs>
สี่ก้าน
รู้จักกันด้วย
รู้จัก
Jaka Sukasen.
<laughs>
สุขเสร็จ เนี่ย
He very famous in Club Hunter.
เออ เออพอละ
Yeah.
Come on. ครับผม
Okay.
ก็
ร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Okay.
Club Hunter นะครับไบ
Okay.
<laughs>
ซันก็เราจะมาทดสอบดูนะครับว่าเหล็กมีเหล็ก pitching เหล็กหกเหล็กเจ็ดแล้วก็เหล็กสี่
ครับผม
ที่ความยาวเท่ากัน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย มันตีแล้วตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไง เราต้องดูตัวไหนเป็นพิเศษบ้างครับพี่จากตัวเลข
คือที่ทำมาใส่สี่อันที่แตกต่างกันเนี่ย
ครับ
คือหกคือ pitching ให้มันยาวแตกต่างกับเจ็ดมันจะรู้ได้ชัดเจน
ครับ
แล้วไอ้สี่นี่ก็ยาวแตกต่างไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่หกกับเจ็ดพี่ที่ทำมาหกทำไมถึงหกกับเจ็ดเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าเหล็กที่มันเท่ากันสองเบอร์
ครับ แต่โออ่า
ระยะมันจะต่างกันถึงสิบไหม
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อืมถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอ่า
ถูกต้อง
เพราะ
ประมาณ
ถูกต้อง
ฉะนั้นเราจะเริ่มทดสอบจากเหล็กเจ็ดก่อน ซึ่งเป็นเหล็กที่ความยาวของมันอยู่แล้ว
อ่า
ปกติ
อ่าทุกอย่างนี้เอ็มต้อง
ปกติ
ครับ
ตีเหมือนความรู้สึกเหล็กเจ็ดนะฮะ
เหล็กเจ็ดหมดเลย สามลูกโปรเอ็มจัดไป
อ้าวได้
Let's go.
เอ้ยตรงไหน
Come on Bison
ไบซันผ้าชามัว
พระชามัวทำไมอ่ะ
ครับผม ผมเป็นคนคิดค้นครับ
เมื่อกี้ยังพูดภาษาอังกฤษอยู่เลย
<laughs>
<laughs>
อันนี้คือสวิงปกติเลย
ครับผมเหล็กเจ็ดนะครับ
อืม ไกลมากเป็นไงครับ
Club head speed แปดสิบเก้าจุดสาม ครับ launch ออกไปที่ สิบเก้าจุดห้า องศานะครับ
มันตึกแม่
แล้วก็ spin rate หกพันสี่ร้อย กว่า
อ่าโอเค
เหล็ก carry ที่
เหลือเฟือ
หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้า ระยะรวมหก เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปด ครับ
โอเค
วิ่งไปหกหลา
ดูดีตามสไตล์โปรเอ็ม
อืม
Club head speed แปดสิบเจ็ดจุดเก้าครับ
เท่าเดิมไหม
Club head speed ต่ำลงมานิดนึง
ต่ำลงมานิดนึง
นะครับ แล้วก็ระยะเท่าเดิมเลยครับ carry carry ไปที่
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แต่วิ่งไปเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดเก้าครับ
ครับ อ่าประมาณนี้สบายๆ
ประมาณเจ็ดหลาตัวนี้นะฮะ
โดนไหม
โอเคนะ
Club head speed แปดสิบสามจุดสาม ครับ
ครับ
แล้วก็
ใกล้เคียงหมดนะ
ใกล้เคียงมาก มีความแม่นยำมาก อันนี้ลูกนี้ไกลกว่าลูกลูกกับสองลูกที่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่
ครับผม
ครับผม
โอ้ carry ไกลมาตั้งเจ็ดหลาเลยเหรอฮะ
อืมประมาณนี้
เอ่อ ไม่ใช่ครับ carry หนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ
อ๋อไกล
carry ไกลกว่าสี่หลาครับผม
ขอเหล็กหกเลยไหม
ขอเลขหกเลยครับ
ได้ครับ
มา เดี๋ยวผม
เดี๋ยวอ่าคราวนี้เหล็กหกเราคาดหวังว่าควรจะร้อย
ต้อง
ได้ระยะ
เจ็ดสิบบวกใช่ไหมเพราะว่าเรา carry อยู่ร้อยหกสิบสองนะ
ควรจะควรจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกถูกต้องครับ
อ่าขอ feeling เหล็กเจ็ดเมื่อกี้นะครับ
ตีเหล็กเจ็ดเลยครับ
ครับผม
อันนี้คือ
แปดสิบสามใช่ไหม
club head speed แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า ครับ พุ่งขึ้น ถูกต้อง Club head speed แปดสิบเก้าจุดสอง ครับ โอ้
ครับ ลูกเป็นไงบ้าง
โห launch ออกไปต่ำกว่าเดิม
ต่ำกว่าสี่เพราะว่า loft มันไม่เหมือนกันนะปุ้ย
ถูกต้อง เอ่อหนึ่งหนึ่งร้อย carry หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่จักร
ร้อยหกสิบสองเจ็ดสิบห้า
ครับ
เฮ้ยโอเคนะ
สิบสอง หลาครับ
อืม
แล้วก็วิ่งไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสี่
ที่วันวันก่อนพี่ทดสอบก็ประมาณเนี้ยแต่ไปถึงเหล็กสี่ไปไปอีกเรื่องเลยอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวว่ากันครับ ร้อยสอง เมตร
โหลมแรง
ลมแรงครับ Club head speed แปดสิบแปดจุดเจ็ด ครับ launch สิบห้าจุดหนึ่ง ครับ
โอ้โหนี่เหมือนหุ่นยนต์เลยนะ speed คงที่
ครับผม หนึ่งร้อยแปด เอ่อ carry หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ วิ่งไปสิบเอ็ด
คือ
หลา
ผมเป็นผู้ชายเท่าเดิมครับผม
<laughs>
แถมไปเรื่อยโอ้ยอันนี้แป๊ก
อ๋ออยากอยากมีแป๊กบ้างโอเค
แป๊กครับ
อยากมีบ้าง
Club head speed แปดสิบเก้า ครับ
speed เท่าเดิมเข้ามุม
launch ออกไปต่ำครับ เพราะตีไม่โดนครับ
อืมบางบาง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคขออีกทีขออีกที delete ไหมต้อง delete ไหม
เดี๋ยว delete ให้ โดนบอก
ก็โอเคนะแต่หลังลูกนี้เดียวแต่โอเค
เอ็มว่ามันอย่างนี้มันตียากขึ้นไหมหรือว่ามันง่ายหรือมันปรับตัวยาก
ครับ
ความรู้สึกพี่
นะ
คือพอความรู้สึกเนี่ยบางทีเนี่ย ผมเป็นคนรู้สึกกับก้านเยอะ
อืม
กับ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 ใบเหล็กเยอะพอเวลาเหล็กสี่อ่ะพอก้านมันต้องยาวนิดนึง
อืม อืม
เพื่อให้เพื่อมันให้ตัวพี่เพราะว่าน้ำหนักด้วยหัวเหล็กเนี่ยมันจะน้อยกว่า
อืม ใช่เพราะ เพราะเราเป็นคนตีเหล็กยาวได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลย
ครับ
อย่าพึ่งนะ อ่า พอตีไปก่อน
อ่ะเหล็กหกนะขออีกที
ครับผม
speed ยังเหมือนเดิมนะ
speed ยังเหมือนเดิมครับ
แต่ carry ไกลมากเลยเอ็มตี
อืม ตีได้ไกลมากครับ ต่อไปเหล็กอะไรครับพี่จักร
ไม่เมื่อกี้มัน carry เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งฮะ
ร้อยเจ็ดสิบไหมฮะร้อยเจ็ดสิบห้าไหม
เอาเฉลี่ยใช่ไหมครับพี่
อ่า
เอ่อ ถ้าเอาเฉลี่ยทั้งสามลูกนะครับ
อืม
carry ของเหล็กเจ็ดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด
อืม
ถูกต้อง
เหล็กหกเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า ครับ
อืม
ต่างกันเก้าหลาครับพี่จักร
ก็ยังรับได้
เก้าหลาสิบหลา
ถ้าประมาณ
เก้าหลานิดๆ
<coughs> ถ้าเหล็กหก carry ตอนนี้อยู่
เหล็กหก carry อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า
เฉลี่ย
ครับ เฉลี่ยกันสามลูกครับ
ห้ากับสี่มันต้องต่างขึ้นอีกยี่สิบหลาถูกต้องไหม
แต่ว่าระยะรวมเนี่ยต่างกันสิบสองหลานะครับ
เกือบยี่สิบหลา
แปลว่าเหล็กหกนี่วิ่งมากกว่าสามหลาครับพี่
อ๋อแต่วิ่งไปอ่าแต่แต่
ใช่ครับวิ่งไป
carry มันมีแถมวิ่งอ่า
เรา pitching ก่อนไหมหรือเหล็กสี่ก่อน
สี่ไปเลยไหม
สี่ไปเลยนะครับ
สี่กันเลยครับเพราะนั้นพี่คาดหวังว่าในระดับ M ต้อง carry ร้อยเก้าสิบ มันเป็นไปไม่ได้หรอมั้ง
เป็น
speed เท่าเดิม
เพราะหลอก
ไปได้
นะพี่
speed เท่าเดิม speed เหล็กเจ็ดเมื่อกี้มันเฉลี่ย carry ร้อยเจ็ดสิบห้าในเหล็กหก เอ็มไม่ต้องงัด
พี่จักรถอยหลังนิดนึงครับพี่ โอเค
อืม
อื้อหือบอกเขาจะหาว่าโกหก
เท่าไหร่ น่าจะ speed เท่าเดิมนะพี่
ดูนะครับ
speed เนี่ย เก้าสิบเอ็ดจุดสอง เร็วขึ้นสักสองไมล์ครับ
แหม
เฮ้ย แต่ว่ามันใช้ได้นะ
อืม
นี่คุณตีเหมือนยังไงดี
ผมตีมันเหลือเจ็ด
เหล็กเจ็ดเลยใช่ไหม carry ร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ครับพี่จักรวิ่งไปสองร้อยเจ็ด
อืม อืม
เฮ้ย มันก็เอาของมันได้เว้ย
อืมแต่ speed เพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าแกรู้สึกว่ามันเป็นเหล็กสี่เปล่า
เดี๋ยวนะ
เพราะมันตามลมพี่
อ่ามันไม่ลงไม่น่าจะ speed นะ
ลงไม่น่าเกี่ยวกับ speed speed เก้าสิบ
มัน
โอเค เร็วขึ้นไมล์เดียว
อืม
นะครับ launch ออกไปต่ำ
carry เป็นไงครับ
carry ร้อยเก้าสิบ หลาจุดหกครับ ร้อยเก้าสิบจุดหก หลาครับ
โอ้ใช่เลย
ถือว่าได้ไหมพี่
แต่ spin rate ค่อนข้างน้อยนะครับ
แล้ววิ่งไปขนาดไหนเนี่ย
วิ่งไป สิบหก หลาพี่
<laughs> นี่กังวลที่สุด
มัน
โหต่ำมาก
มันต่ำมากอ่ะ
คือเหล็กเจ็ดเขา carry เฉลี่ยไอ้วิ่งประมาณหกเจ็ดหลาในแบบสภาพนี้นะแต่เหล็กสี่วิ่งสิบหกหลานี่ก็ในความรู้สึกผมว่ามัน
คืออย่างนี้ต้องบอกพี่จักรงี้ว่ามันพอจดไปอ่ะมันมันไม่ได้เหมือนเลขเจ็ดอ่ะพี่
อืม อ่าใบทรงใบ
ความยาวมันเลขเจ็ด เพราะว่าใบมันปิดมากแล้วผมกลัวว่ามันจะตีไม่ลอย
อืม อืม
พอมันตีไม่ลอยเนี่ยมันก็เลยต้องงัดนิดนึง
อืม
คืออาจจะตีแรงเพื่อ
ใช่
สอยลูกขึ้นใหม่
ใช่มันมันอัตโนมัติเลย
อืม อัตโนมัตินะมันอัตโนมัติ
ไหนไหนไหนลองเอาแบบปกติเลย นี่คือเหล็กเจ็ดเว้ยโปรเอ็ม คุณต้องเชื่อผม
เลขเจ็ดเหรอ
นี่คือเหล็กเจ็ด
เลขเจ็ดตีร้อยเจ็ดสิบนะ
ต้อง
นี่คือสะกดจิตกันเลยเหรอ
ครับ อันนี้คือเหล็กเจ็ดครับโปรเอ็ม พอตีไปปุ๊บมันคือเหล็กสี่ครับ
เนี่ย
โอเค
เนี่ยเลขเจ็ดเลขเจ็ดผมตีอย่างเงี้ย
อืม
ครับ head speed แปดสิบแปด เท่ากับที่เหล็กตีเหล็กเจ็ดครับ
อ่าเนี่ย
launch ออกไป
อืม
สิบจุดเจ็ด องศาต่ำมาก
สะกดสะกดจิตได้
อ่า
สะกดจิตใช้ได้ผล carry แค่ ร้อยแปดสิบ
แย่เลย
วิ่งไป ยี่สิบ หลา
เนี่ยเห็นป่ะ
วิ่งไป ยี่สิบเอ็ด หลา
คือ spin rate มันไม่พอพี่
ใช่
คือจริงๆแล้วเหมือนอย่างที่พี่จักรเคยบอกว่าถ้าอย่างเอ่อพวกเหล็กเจ็ดมันควรจะประมาณ หกพัน กว่าเกือบ เจ็ดพัน
อืมแต่นี่ใบพี่ดูตะกั่วสิพี่แปะให้มันแบบลอยเต็มที่นะเพิ่ม spin แต่ว่า
รอบ หนักมาก
เนี่ยคือเขาแปะตะกั่วให้
แต่
ซี จี มันอยู่ข้างล่างเยอะมาก
อืมใช่
อืม แต่มันยังโหวงอยู่นะพี่
เพื่อทำให้ลูก เพื่อทำให้ลูกลอย
อืม ใช่ครับ
คือถ้าจะให้มันสมดุลจริงคือผมว่าทำใบใหม่เหอะ ทำใบใหม่ให้แบบ
<chuckles> อ่ะ
ไอ้น้ำหนักมัน
ไม่แล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำให้เหมือนคุณไบรอันเนี่ย
อ่ะ
เออ
ก็คือเหล็กสี่เนี่ยเขาไปเท่าไหร่เกือบเกือบยี่สิบห้านะ
คุณคุณไปอ่านนั่นเหล็กเจ็ดมีรูนะ
อ๋อเหรอฮะเออจริงฮะ
ครับ
อืม <chuckles>
อันนี้คือ pitching
เหล็กเจ็ดมีรู
เออเหล็กเจ็ดมีรู แป๊บนึงเหล็กเจ็ดมีรูอย่าเพิ่งตี
เดี๋ยวเขาตีลง pitching อีก
ครับ อันนี้คือเหล็กเจ็ดมีรูนะครับ
แต่มันจดแล้วหงายมากหรอกเขาคงรับไม่ได้ไม่เคยเห็นเหล็กเจ็ดหงายขนาดนี้
อันนี้ไม่ใช่เหล็ก พี เอ็กซ์ จี หรือที่ไหนนะครับ อันนี้คือเรามาทดสอบกัน
speed เท่าเดิมนะครับ
อืม
เหล็กเจ็ดครับ คุณถือเหล็กเจ็ดอยู่ในมือครับ
tempo จังหวะเหมือนเดิมอืม
แต่นี่คือ pitching ครับผม
อืมอืม ร้อยเจ็ดสิบห้าต้องลบ
เท่าไหร่ speed
ทำไม speed ลดลงตั้งเยอะแยะ
เยอะป่ะ
ไม่ไม่ได้วอร์ดเมื่อกี้เป็นปี๊บเลย
เออ
เจ็ดสิบห้า ขอขออีกทีได้ไหม
ขอที
แปดสิบเก้าใช่ไหมแปดสิบแปดใช่ไหม
speed เหลือแค่แปดสิบสามเอง
แปดสิบแปด แปดสิบแปด
อืม
speed ก็แค่แปดสิบห้าทำไม speed มันลดลงวะ
นี่พยายามแล้วนะเนี่ย
นี่เหล็กสี่เอ็ม
อ๋อเลขสี่โอเคพี่ สองร้อย
อืม มุมกดไม่เหมือนเดิมแน่เลย
มุมกดไม่เหมือนเดิมเป็นไปได้ครับ
เพราะว่าแกเห็นรูปทรงมันเป็นเวทปุ๊บแกตีมุมกดพี่ดูมันตอนแรกแกตีสามสามเหล็กไม่มี divot เลยนะ
ครับ นี่ speed ยังไม่ถึงเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เนี่ยเราเห็นทรายออกเป็นปี๊บขนาดนี้ไหม
อ่า นี่ speed ถึงแล้วครับ
นี่
speed เก้าสิบ
ระยะ carry
ระยะ carry อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลาครับ วิ่งไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต่ spin rate น้อยมาก spin rate แค่ สี่พันสองร้อย เอง
เฮ้ย
ก็วิ่งไปขนาดนั้น
คุณไบอันนี่เขาตีแม่นหรือเปล่า
คุณไบอันนี่เขาตียังไงนะเนี่ย
หรือเขา chip putt ดี chip putt ไกลตลอด เฮ้ยแต่ผม เหล็กเจ็ดนะ
เร่งไม่ออกเลยใช่ไหม
ไม่มันคือเหล็กเจ็ดเนี่ยผมบอกแล้วเหล็กเจ็ด คือผมว่ามันด้วย
โอเค
ด้วยมุมของเหล็กด้วยอ่ะ
อืมไม่เอ็มตีกอล์ฟมานานด้วยไม่เคยเห็นเหล็กเจ็ดหน้าหงายขนาดนี้
โอเค ลูกนี้
แต่ถ้าเราประยุกต์นะเราก็แปดเก้า pitching ก็ยาวเท่าเดิมดีกว่านะถ้าจะทำกันอ่ะ
ครับลูกลูกเมื่อสักครู่นี้
นะ
carry ร้อยสามสิบนะ วิ่งไปร้อยสามสิบสี่
ชิ่งร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ก็กลายเป็นตีสั้นไปจริงนะ
speed ก็ตกลงมา
speed ตกเนี่ยเพราะว่ามันโดนไม่เหมือนเดิม
carry
carry ร้อยสามสิบสี่
ปักทีเลยไหม
คือนี้ที่กำลังเห็นอยู่นี่คือ pitching ความยาวเท่าเหล็กเจ็ดนะ
ครับ
อืม
pitching ความยาวเท่าเหล็กเจ็ดตอนนี้เนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยก่อนนะ ค่าเฉลี่ยตอนนี้เนี่ย club head speed ประมาณแปดสิบหก
อืม
ซึ่งจะต่ำกว่าเหล็กทุกเหล็กที่เราลองมาแต่ว่า
อืม
เอ่อ
carry เฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
carry เฉลี่ยร้อยสามสิบสองครับ
ไม่ใช่นะ ร้อยหกสิบ pitching เก้าแปดเจ็ดเออมันก็ได้นะสามสิบได้ได้
มันได้ครับ มันได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ
ได้
คือเอางี้ก่อน อ่ะพี่จักรเชิญครับ เชิญตรงกลางหน่อยครับพี่ คือ เอาตอนนี้ก่อนนะ
ควงสองอันเลยสิ
ควงสองอันก่อน
สองมือพร้อมกันเด้ข้ามพร้อมกันเลยเด้
เข้าหน้าพี่
คืออย่างไม่น่าเชื่อเนี่ยมันก็พอมันพอมันพอไปได้เหมือนกันครับพี่จักร
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ดูถ้าไม่ดูตัวอื่นเลยผมก็คิดว่าตีเหล็กธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าเหล็กเจ็ดเนี่ย
อืม
carry ร้อยหกสิบสาม
อืม
เหล็กหก carry ร้อยเจ็ดสิบสอง
อืม
ครับ
เหล็กสี่เนี่ย carry เฉลี่ยร้อยแปดสิบสองจุดหก
อืม
ครับ
นะครับ ก็อาจจะเหล็กสี่เนี่ยจะมีปัญหานิดนึง แต่ pitching ใน carry เฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด
อืมผิดความคาดหวังพี่นะ พี่คิดว่า pitching ยาวขึ้นขนาดเนี้ย มันจะต้องไกลใช่ไหมฮะ
น่าจะไกล
เข้าใจ แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมลองดูแล้วคืออย่างนี้
อ่า
ผมว่าเราเรา อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้แต่เดี๋ยวผมผมมีวิธีละผมรู้ว่าแล้วว่าทำไมคุณไบรอันเนี่ยเขาถึงไปโมเป็นอย่างนั้น
ทำไม
มุมเข้าของแต่ละเหล็กไม่เท่ากัน
อืม อยู่แน่เลย
คือเมื่อกี้ผมพยายามตี pitching ให้มุมเข้าเหมือนเหล็กเจ็ดแต่ปัญหาคือ feel ที่ผมได้มามันไม่ได้
อืม
เพราะว่า leading edge มันโดนแล้วมันก็ gap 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 มันไม่เข้ากลาง
อืมอืม
แต่พอเหล็กสี่เนี่ยผมตีเหมือนเหล็กเจ็ดปัญหาคือมันไม่ลอย
อืม
ผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือเพิ่ม
อืม
speed ขึ้นไปเพื่อให้มันชดเชยกับสิ่งที่สิ่งที่ผมอยากให้มันลอย
แต่นี่มันหนักเท่ากันนะเนี่ย
เข้าใจหนักครับหนักเท่ากัน
แสดงว่าใบมีความรู้สึกต่อผู้
โอ้มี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 
ผู้จดอย่างยิ่ง
มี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 เลย คืออย่างนี้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมลองเหล็กสี่แล้วเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่ามันโหวง
อืม
มันไม่แน่นมันไม่เหมือนเหล็กสี่ที่เราตีปุยคือ
ใช่ เพราะเรา
อืม
feel แบบแน่นๆใช่แล้วบางด้วย
จดเราก็เห็นแล้วมันบางกว่าด้วยใช่ไหมแล้วมันบางแล้วมันดูสั้น
แล้วพอแล้วพอแล้วพอตีมุมเข้านะคือคุณต้องลองสังเกตมุมเข้าอีกทีหนึ่ง
มุมเข้านี่แตกต่างนะ
อ่าถูกต้อง
คือมุมไอ้มุมเข้ามันมุม
Attack
attack angle เนี่ย pitching นี่จับไม่ได้เลยนะ TrackMan จับไม่ได้เลย
อืม
แต่เหล็กเจ็ดเนี่ยมุมเข้าเป็นกด
อืม
หกจุดสอง องศา
อ่าโอเคอ่าเหล็กเหล็กหก
มุมเหล็กหกเหลือ สี่จุดหก
อ่า
เหล็กสี่เหลือ สองจุดสาม องศา
ถูกต้องเนี่ยมุมเข้ามันไม่เหมือนกัน
ซึ่ง มุมเข้าไม่เหมือนกัน pitching นี่น่าจะกดเยอะกว่านี้แต่จับไม่ได้เลย
นี่มันมีผลแสดง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เอาอีกทีมาผมจะเอาให้มันจับได้ไหม
อืม ไม่เพราะว่า
เดี๋ยวนะ pitching นี่จับไม่ได้เลยสักทีนะ
ก่อนที่จะทดสอบตรงนี้พี่ก็ลองให้ลูกค้าธรรมดาดูนะเขาจะเป็นเหมือนเอ็มเลยนะ
ครับ ครับ
เห็นมันบางๆก็เลยตีแบบ feel แบบเหล็กสี่อันนี้ก็เป็นแบบนี้
ครับ ครับ
ลองมาหลายคนแล้ว
แต่ตอนแรกเมื่อกี้เนี่ย pitching เนี่ยความรู้สึกผมนะส่วนตัวนะคือผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไกลแน่นอน
อืม
ผมก็เลยคือ pitching อ่ะเราไม่เคยเราไม่เคยตี pitching เต็มวงไว้ปุย
ครับ
เอาถูกป่ะเราไม่เคยตีสุดแรงอ่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าอ่ะอย่างพี่จักรบอกก็คือ
อืม
wedge wedge คุณจะตีแค่ half swing
อืม
แล้วก็ pitching เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับ wedge เหมือนกัน
อืม
เพราะมันเป็นตระกูล wedge ละ
ถ้าในเกตหกร้อยหกสิบ pitching ก็ไม่ต้องทำยาวมากให้มันเกะกะนะ
ใช่ครับผม
แล้วทำให้เท่าทับก็ขอโทษครับทำให้เท่าเดิมก็พอ
ใช่ครับผมไม่ต้องทำให้มันเกะกะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น
แต่ผมว่ามันต้องมันต้องไปดีไซน์ตรงอะไรตรงนิดนึงอ่ะโควิดคือมันต้องไปดัดแปลง
เป็น ต้อง ใช่ พี่ดูจากรูปของเขาแล้วใบเหล็กเขาหนาเท่าๆกันหมดเลยนะ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
ผมว่าเนื้อเขาจะเยอะ
ตรงด้านบนอ่ะ leading edge
ผมว่าเขาไม่ใช่ไม่น่าใช่ blade
ไม่ใช่ blade แน่นอนครับ
ไม่ใช่ blade เลยเป็น gravity เลย
เป็น Gravity เลย
น่าจะเป็น gravity ใช่แล้วมวลมันเขา
Gravity เลยครับ
ใช่
น่าจะเยอะพอมวลเยอะเนี่ยมันน่าจะมี
ใช่
feeling ในการตีเนี่ยที่คือคือผมว่าเขาเป็นคนที่เขาอยากได้ flight ball ปกติแต่เขาตีไม่ได้
อืม
ความรู้สึกผม
อืม
แต่เขาพยายามหาอะไรก็ได้ที่แบบมาโมมาทำอะไร
อืมใช่
เพราะเหล็กของหัวของเขาเนี่ยหนักกว่าชาวบ้านเขานิดนึง เพราะปกติมันแค่เท่าไหร่นะ
อ่าเนี่ยแหละ
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
นี่เขาสองร้อยแปดสิบทุกหัว
อ่าถูกต้อง
อืม
สองร้อยแปดสิบทุกหัว เพราะเขาต้องการมวล
อืม
เพื่อจะทำให้ลูกมัน
แล้วพี่ไม่แน่ใจข้างหลังอ่ะที่เราเห็นเป็นน็อตมีน็อตอ่ะเหมือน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 พัตเตอร์
ใช่
ครับ
ใช่
เขาน่าจะปรับได้
ใช่ เพราะฉะนั้นคือ คือถ้าใครอยากจะทำไม้ให้เท่ากันทุกอันคำตอบคือทำได้
ทำได้
ทำได้แน่นอน
แต่ feeling จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
feeling จะได้หรือเปล่า
ใช่
เพราะว่าคุณต้องไปโม
อืม
คุณต้องไปปรับให้ได้เหมือนอย่างไบซัน
เพราะทรงใบแต่ละใบที่เรามีอยู่มันออกแบบมาสำหรับความยาวนี้ความยาวนี้นะฮะเวลาโจทย์ไม่เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
แล้วผมไม่อยากจะพูดเลยนึกภาพพาสามตีข้ามน้ำธงปักข้ามน้ำระยะสองร้อยไม่อยากคิด
เออ
ก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเรามาทดสอบแล้วก็สะกิดเหมือนเดิมนะฮะให้ท่านผู้ชมดูว่า
อืม เอาไว้ลองตัดสินใจด้วยเขาด้วยนะเอาถือว่า
ก็ถ้าแบรนด์ไหนนะฮะ
ต้อง
เป็นข้อมูลสักอย่าง
ยินดีอยากจะเป็นตัวแทน แล้วก็
ผลิตเหล็กมา
ผลิตเพื่อให้เราทดสอบยินดี
สองร้อยแปดสิบทุกอันเรายินดีจะ
อืมอืม
ยินดี
มาทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถูกต้อง
นะครับเราก็ส่งมาเพราะว่า
อืม
แต่ถามว่าทำได้ไหมได้
เราอยาก ครับ
ได้ตีได้ตีได้โปรอีตีได้
ตีได้ผมบอกเลยเอางี้แล้วกันพูม่าโคบราเอาเหล็กของไอ้ไบซันเดชโบมาให้เรา
อ่า
นะ
อืม
ถูกต้อง
ฮะเราจัดการให้
อ่า
นะฮะเราทดสอบให้
เราจะมายำให้
เราจะมายำให้แต่
เดี๋ยวเราจะมายำให้
อืม
นี่เราถือว่าเราทำให้เต็มที่แล้วเพราะพี่จักรก็ทำมาให้น้ำหนักเท่ากันก้านเท่ากันแค่เปลี่ยน loft เท่านั้นเองมาทดสอบให้ดู
เพราะจริงๆตอนอย่างนี้นี่นะเราอยากทำนานแล้วนะ
ถ้าจะทำใบเท่ากันต้องหลอมใหม่อ่ะ
อยากทำนอนนะ
อืมแต่พี่จักรเขาเพิ่งแบบเนี่ยเพิ่งเพิ่งรวบรวมของได้เนี่ยเท่าที่
ครับถ้า ถ้าใครอยากจะเข้ามาลองเหล็กสี่ตัวนี้เข้ามาที่พี่จักรพี่จักรจะยังยังเก็บไว้อยู่
เออไปทดสอบได้เลยครับมาเลยครับ
ครับ มาเข้ามาทดสอบดูนะครับเหล็กสี่ที่ความยาวเท่าเหล็กเจ็ด pitching ที่ความยาวเท่าเหล็กเจ็ดนี่มันจะเป็นยังไง
นะครับได้ ได้ครับ
น่าจะวิ่งตึ๊ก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 
ได้ อ่า
โอเคอ่ะนี่ถือว่าครบถ้วนนะฮะได้สกิดก็เราพูดถึงนักกอล์ฟคนนี้ก็ต้องติดตามผลงานนักกอล์ฟคนนี้ด้วย
อ่าผมขอรู้
ครับ
ว่า
หน่อยนิดนึง
ว่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะคว้าแชมป์ระดับ พี จี เอ หรือแบบ
เดี๋ยวจะไปดูแบบซีเรียสเลยว่าเวลาเขาตีแบบ อาร์ พี จี ทัวร์เราก็รู้อยู่แล้วแมตช์ทัวร์เนี่ยนะเขาปักซ่อน
อืม
ผมอยากรู้ว่าเขาจะตีตกได้หยุดหรือเปล่าเหล็กสี่นะ
อืม
เออ พี่อยากเห็นจริงๆเลยนะ
ใช่ ครับ
ว่าว่ามันเขา
คือจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมีค่าของมัน
อืม
อืม
เหล็กสี่มันควรจะกี่รอบมันมีมันมีสูตรตายตัว
ครับ
แต่พอเขาทำผิดสเปคปั๊บเนี่ยแล้วเขาต้องไปนิดไอ้ตรงเอ่อไอ้ตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรค่าค่าที่มัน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  perfect ที่มันสมบูรณ์
อ่า ครับ
โอ้โหผมว่าเหนื่อย
เหนื่อย
แต่ว่าแต่แต่เขาผลิตมาเนี่ยเขา
แต่เขาทำได้เขา
แต่
ทำได้สุดยอด
ทำได้
พี่ว่าเขาดีไซน์ด้วยตัวเขาเองนะ เพราะมันเป็นแบบรูปแบบวงของเขา เพราะเขายืนไม่เหมือนชาวบ้านอะนะเข้าใจว่ามัน
ใช่
อืม
ครับเขาจะยืนจดในโก่งนี้เลย upright มาก
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะลายเขาทำพัตเตอร์อ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ยถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองแล้วเมื่อกี้ผมจดเข้าไปนิดนึง
อืม
แล้วพอผมอย่างนี้ปั๊บนะตีไม่ได้เลย
อืม
คือมันรู้สึกว่ามันคือมันไม่เข้า sweet spot อ่ะมันไม่เข้ามันไม่เข้าตรงกลางอ่ะมันไม่สามารถพาลูกลอยขึ้นไปได้
อืม อืม อืม
อืม
มีหน้าล่ะทำไมเหล็กสี่เขาถึงแบบ loft เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเหล็กสี่ loft เยอะ
อืม
แต่นี่แหละคือเหตุผลเพราะว่านักกอล์ฟไม่มีใครเหมือนกันวงสวิงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักกอล์ฟก็ไม้กอล์ฟก็แตกต่างกันไป
ยี่สิบหก ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไบซันเขาเหมาะแบบนี้ถ้าคุณเหมาะแบบเขาคุณไปตีแบบเขาถ้าคุณไม่เหมาะแบบเขาคุณก็ตีแบบคุณ
ถูก ใช่ถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะเวลาหมดหมดเวลาโปรเอก
ครับผม
ครับ
ฝากโซเชียลหน่อย
ฝากครับ Facebook ครับ Club Hunter ครับจะครบสามแสนแล้วตอนนี้ <laughs> ขาดอีก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ด
ขาดไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับขาดเยอะมากครับ
ไม่เยอะครับก็ฝากแฟนๆรายการเอ่อแฟนๆที่ร้านแอดกอล์ฟกาลาดนะครับช่วยไปกดไลค์
ตอนนี้ ไอ้กอกระลาดฝาก Facebook หน่อยครับ
ครับ เขามีไลน์ด้วยนะไอ้กอล์ฟกาลาดเนี่ย
อ่า มีไลน์ส่วนตัวด้วยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นด้านล่างให้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวขึ้นด้าน
ได้
ครับนะครับผม
ล่างให้เหมือนกันโอเค
ครับก็ไป add คุยกับน้องจุ๊บแจงอ่ะนะฮะครับ
ครับผม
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 น้องจุ๊บแจงไปแอบไปดูหนังมานะครับผม
ครับผมอ่ะเวลาหมดแล้วครับพบกับรายการนะครับทุกวันอังคาร
เดี๋ยวโดนตัดเงินเดือนพอดี
เวลาสองทุ่มครึ่งครับ
Better Club
เบเดกอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลำลาพี่จักรด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ได้ความรู้เยอะเลยครับครับ
ไบรอันผ้าชามัวนี่สุดยอดจริง
ใช่
คุณคุยกันสอง
ครับพี่
เดี๋ยวไปเช็ดกระจกต่อ
คนต่อ
ครับผมเอาไป
สนับสนุนโดย
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย อุดมพาณิชย์
Better Club Better Golf.